สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับแพงครับเกม Monster Hunter World Iceborne เอาล่ะ ตามสัญญาเนาะ มาช้าดีกว่าไม่มา ก็พอดีว่าแพงไปทะเลกับทางบ้านนะคะ ก็เลยมา late ไปนิดนึงเนาะ ความจริงแล้วเนี่ย อีเวนต์นี้เนี่ยมันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ แต่ก็ ไม่เป็นไรยังทันอยู่ ก็ช่วงนี้เป็นเทศกาลและอีเวนต์ฉลองครบรอบ 1 ปี Monster Hunter World Iceborne นะคะ ก็มีอีเวนต์ใหม่ 2 อันนะเนาะ ก็จะเป็นให้ตีราจังทองกรอบม่วง โอเค ถ้าบอกว่าทองม่วงเนี่ยทุกคนจะถามว่าสรุปสีอะไร แล้วก็พี่เสือ Frost Fang อะนะคะ คราวนี้ไม่ม่วงแล้ว ทั้งสองตัวเนี้ยอยู่ใน arena ที่ เติมของไม่ได้อะเนาะ โอเค อยู่ถึงวันที่ 8 ตามเวลาบ้านเราอะนะคะ 8 นี้เนาะ quest แรกเจ้าราจังทองม่วง โอเค ก็การันตี Great Spirit Wen Gem นะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัว Astella Melding เนาะ เอาไปแลกป้าได้ เอาไปกวนเพชรดีๆแลกป้านะคะ ส่วน VIP เนี่ยมันแจกมาเนาะ ก็ตามเทศกาลนะคะ อันนี้สุ่มเอาอะเนาะ ไม่เกี่ยวกัน แล้วก็มีโอกาสออกเพชรเหลืองไว้สุ่ม skill ระดับสูงๆนะคะ ประมาณ 30% ได้เนาะ ก็อยู่ที่ดวงกันนะคะ ก็ skill สูงก็เกลือได้เนาะ ต่อมา quest พี่เสือ Frost Fang อะเนาะ โอเค quest นี้แจก Gold Melding Ticket นะคะ ทั้งสองอันนี้ก็เอาไปแลกเพชรกับป้ากวนมะม่วงได้เหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่ดวงเช่นกันนะเนาะ ต่อไปเป็นคลิป บรรยากาศในการสู้กับราจังม่วงทองของแพงครั้งแรกนะคะ ก็แพงบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอน ก็เอา sticky ไปสู้เหมือนเดิมค่ะ คราวนี้ทุกคนก็จะได้รู้กันว่า กระสุนหมดมันเป็นยังไงยังไงล่ะ <laughs> สำหรับใครที่ไม่ต้องการจะดูคลิปเนาะ ก็สาระของแพงนั้นมีเพียงแค่ต้นคลิปนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูเนาะ ก็ ชอบกดไลค์ใช่กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะสำหรับใครที่อยากจะดูเนี่ยก็แพงยังอยู่ต่อกับทุกท่านจนจบคลิปนั่นเองค่ะ มีคนบอกว่า sticky เนี่ยอาจจะกระสุนไม่พอได้เนาะจากผู้ที่ได้เล่นก่อนแพงไปเมื่อวานนี้นะ พวก spoil quest ไม่ใช่ละ <laughs> จริงๆแล้วต่อให้แพงจะรู้ว่า กระสุนพอหรือไม่พอเนี่ย ถ้าแพงหยิบ sticky มาแล้วแพงก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะค่ะ เพราะว่าแพงก็ได้แค่นี้แหละเนาะ ก็ quest นี้แพงจะไม่ได้จริงจังอะไรมากนะคะ ขอเล่นกับมันก่อนเนาะ จริงๆต้องบอกว่า หนีไปเล่นเกมอื่นยาวมากจนกระทั่งไม่ได้จับมอนฮันตั้งหากล่ะ ไม่ใช่ละ ก็เดี๋ยวพอจบอีเวนต์นี้เนาะ พวกช่วงเนี้ย มันจะเริ่มมีอีเวนต์ของพวกมังกร Temper มานะคะ มังกรม่วง แบบ MR มาเนาะ ก็ทีนี้เนี่ย วันและเวลาของแต่ละตัวเนี่ยมันมาไม่ได้ตรงกันเลยอะค่ะ ก็คือมันทยอยมาเนาะ ก็ แพงจะต้องขอโทษทุกท่านล่วงหน้าไว้อีกแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะมีมังกรตัวหนึ่งที่แพงมาไม่ทันแน่นอนค่ะ เนื่องจากว่าแพงเนี่ยติดธุระใหญ่ จริงๆต้องบอกว่าเป็น ติดอีเวนต์สำคัญของชีวิตแพงเลยนั่นก็คือแพงจะแต่งงานค่ะ ก็ <laughs> ดังนั้นแล้วเนี่ย ช่วงที่สะดวกของแพงก็คือก่อนแต่ง นิดหน่อยอะเนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ย แพงก็เลยต้องย้ายข้าวย้ายของไป รวมถึงเครื่องเกมแพงด้วย ก็นั่นแหละค่ะ แพงก็เลยไม่มีเครื่องเกมเล่น ไม่มีอะไรทำเลยช่วงนั้นเนาะ <laughs> ดังนั้นก็เดี๋ยวแพงจะมาทำย้อนหลังให้นะคะ โดยที่มังกรตัวที่ว่าเนี่ยน่าจะเป็นเจ้า เทโอ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเทโอเนาะ เพราะมันเริ่มประมาณวันที่ 18 กันยา แต่ว่าของแพงน่าจะไปก่อนหน้านั้นแล้วอ่ะวันสองวัน ก็แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่ามันถึงวันที่ 25 เลยอ่ะ เพราะงั้นแล้วเนี่ยแพงมีเวลากลับมาทำคลิปให้ทุกท่านแน่นอนค่ะ แต่ก็เดี๋ยวแพงจะประกาศไว้ใน channel ของแพงอีกครั้งหนึ่งอะเนาะว่าวันนี้อย่าลืมไปทำกันนะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ถึงคลิปไม่มาแต่ว่าข้อความไปถึงทุกท่านแน่นอนค่ะ ก็แต่ว่าก่อนหน้าที่เจ้าเทโอจะมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้สู้กับเจ้าคูชานก่อนเนาะ เพราะคูชานจะมาวันศุกร์ที่ 11 ถึงวันศุกร์ที่ 18 ก็คือง่ายๆคือคูชานเทโอ แล้วก็ลูนาซ่าเนี่ย นานะเนี่ยเขาจะมาต่อกันนะคะ ก็ตัวหนึ่งหมดตัวหนึ่งไปอะเนาะ เพราะว่าลูนาซ่าเนี่ยเขาก็จะมาวันศุกร์ที่ 25 จนถึง 1 ตุลาอะไรแบบนี้เนาะ ก็นั่นแหละค่ะมี 3 ตัว ก็ทั้ง 3 ตัวเนี้ยจากที่ดูเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ มันก็จะให้พวก เพชร อะไรแบบนี้แหละ มันก็มีอยู่แค่เนี้ย น่าจะไม่มีอะไร จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ layer มาสักทีอะ layer MR ขออีเวนต์ได้ปะ คือทุกคนน่าจะรู้ว่าแพงรออีเวนต์อะไรเนาะ MR แน่นอนค่ะ buff body นอกจากหัวเราจะม่วง เราจะทำตัวม่วงด้วย คราวนี้เราจะม่วงทั้งตัว แล้วทุกท่านก็จะแบบแค่นี้ยังม่วงไม่พออีกเหรอ อะไรแบบนี้เนาะ ราจังตัวนี้เนี่ยแพงไม่ค่อยกล้าบุกเยอะเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าถ้ากระสุนแพงหมดเนี่ยแพงไปเติมไม่ได้ค่ะ แพงซ่าได้ไม่เต็มที่เนาะ เนี่ยพอรู้ spoil ก่อนก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม ก็เนี่ยไม่กล้ายิงอะไรแบบเนี้ยเนาะ ไม่ถ้าเราไม่รู้ spoil ก่อนเราก็ตายอยู่ดี ตัวเก่ามันไม่ม่วงนะ ตัวนี้มันม่วง ตัวเก่ามันแค่ราจังทองอะเนาะ ตัวนี้มันเป็นราจัง ทองม่วง เนาะ เอ้ย นี่ไง เอ้ย เดี๋ยวอะหันไปทางนู้นก่อน โอเค หล่นมาแล้ว ดีมากเจ้าแมว การเอาแมวโล่มาทำให้ชีวิตแพงดีขึ้นมากสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ เอ้ย ขอเกาะหน่อย แต่ถ้าเกาะไม่ดูตาม้าตาเรือนั้น ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่คือวิธีการสาธิตการ ยิงสลิงที่ผิด ยิงมันไป ถ้าเป็นหินธรรมดาแพงตายไปแล้วแหละ พอดีว่า Scatter Nut เนี่ยมันทำให้มอนที่โดนยิงเนี่ยเขา ชะงักกระตุก แล้วถ้ายิงเยอะๆเนี่ยเขาสามารถที่ จะมึนได้นะคะ มีความรู้สึกว่าแพงยิง ไม่โดนไปหลายทีอยู่นะตัวเนี้ย เฮ้ยนายขอเกาะหน่อยอุ๊บ ไม่เกาะก็ได้ งกจริงๆเลย มาเน่วิ่งมาเน่ วิ่งมาเร็ว ลาจัง เฮ้อจังหวะเนี้ยคือจังหวะที่ดีไปนู่นเห็นกำแพงไหม ไปเลย จริงๆแพงเอากระสุนหลับมาด้วยนะคะแต่ว่าถ้าแพงจำไม่ผิดเนี่ย ตัวนี้เขาน่าจะหลับยากอะเนาะ เดี๋ยวลองดู ขอจังหวะงามๆก่อนตอนนี้ยังไหวอยู่ อันนี้หลายๆคนน่าจะรู้กันแล้วแต่แพงก็จะย้ำนะคะ monster ที่หลับแล้วเนี่ยเราสามารถ flinch เขาชนกำแพงได้อีกนะคะ แล้วก็ถ้าโชคดีก็หลังจากที่เขาตื่นเต็มตาแล้วเนาะตาเขาจะกลับไปเหลืองเหมือนเดิม แต่ต่อให้ไม่เหลืองเนี่ยตอนที่เขาหลับอยู่เนี่ยเราสามารถเกาะหัวเขาเพื่อ flinch ต่อได้เลยซึ่งส่วนใหญ่แพงจะชอบกระโดดขึ้นไปเกาะก่อนที่เขาจะหลับแบบหัวถึงพื้นอะนึกออกไหมจังหวะที่เขากำลังเซเซกำลังจะหลับเนี่ย เราขึ้นไปเกาะรอได้เลยนะคะ ก็ มีความสุขมากแบบเวลาแบบเฮ้ยดาบใหญ่หรือเพื่อนเห็นมอนที่ว่า หลับอยู่เนี่ยเฮ้ยเราเข้าไปชาร์จนะมันหลับอยู่ พอเพื่อนชาร์จเตรียมจะปล่อยเท่านั้นแหละแพงก็เกาะแล้วก็ตบ แล้วเพื่อนก็ตีลมแล้วเราก็ชนมันกับกำแพงเย้ แล้วเพื่อนก็จะด่า แล้วทำแบบนี้เพื่ออะไรน่ะอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> เนี่ยเห็นว่ามันหลับยากมากนี่ sleep level 2ด้วยนะ แพงคิดว่ามันอาจจะไม่หลับด้วยซ้ำเนี่ย แพงยิงวืดไป2นัดอะเอาเถอะ ไม่หลับก็ไม่หลับไม่หลับก็ไม่หลับ เกือบตาย โอเค ยังไม่ตาย นายคิดว่านายน่ะจะทำให้ฉันตายได้อีกครั้งอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางซะละฮ่าฮ่า เออนั่นน่ะไปตีตรงนั้นนะ เราจะไม่ตายค่ะทุกคนเราจะไม่ตายเป็นรอบที่2ด้วย เออเห็นไหมหลบได้อย่างนี้เนี่ย นายก็ทำอะไรไม่ได้แล้วหมดมุกแล้วล่ะสิ เป็นลิงที่นิสัยไม่ดีเลยจริงๆ skill ปืนที่แพงติดมาเนี่ยมันเป็น Part Breaker ค่ะ จริงๆแพงจะใส่ Slugger มาก็ได้นะ เพราะราจังเขาก็มีแค่เข่า <laughs> แพงไม่ได้กะทำ Part Break อะ แต่จริงๆแล้วอะไรก็เหมือนกันแต่ตอนเนี้ย อาหารแมวที่กินมาที่เป็น Bombardier ของแมวเนี่ย มันก็หายไปแล้วล่ะค่ะ ถ้าใครอยากจะทำ damage ให้ได้เยอะกว่านี้เนี่ย ก็อย่าเล่น เกาๆแบบแพงเนาะ ก็ กรุณารักษาชีวิต อย่างจริงจัง แล้วก็อย่าให้อาหารแมวหมดฤทธิ์นะคะ อุ้ย ที่ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมต้องเดินมาชนด้วยเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยรอด นายทำอะไร จริงๆแล้วไอ้ท่านี้กลิ้งเข้าตัวน่าจะง่ายกว่าค่ะ มันเป็นท่าที่เอาไว้ฆ่าปืนมากๆเลย แต่ก็เนาะแพงกลิ้งหลบออก ไกลเนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่ง ของแพง ซึ่งบางทีมัน ก็ไม่ดีเลยเนาะ มันรู้เยอะอะราจังตัวนี้เนี่ย เสียดายอะดอกตะกี้ถ้าแพงตบไม่พลาดเนี่ย แต่แพงก็ จะไม่ตบมันละ ยิงต่อดีกว่า ราจังจิตติดชาได้เหมือนกันนะคะ ตัวเนี้ย แต่ว่า เมื่อชาแป๊บหนึ่งอะเนาะ ก็แพงสลับกระสุนมันก็หายชาแล้ว เฮ้อ น้องแมว เออดีมาก เด็กปั๊ม จัดไป ท่านี้เป็นท่าที่ปลอดภัยมากในการเกาะนะคะ ก็กรุณาเลือกดีๆอะเนาะ แต่ว่าแพงจะไม่เกาะมันเพราะว่ามันอยู่สักกลางแมปเลยทีเดียว ปักกระสุน จริงๆแล้วเนี่ยถ้าแพงใส่ไอ้ Special Ammo Boost มาก็ดีดิ แพงจะได้ตบแรงขึ้น เฮ้ย โดดไปไหนเนี่ย โอเค อย่างน้อยก็โดน หินพร้อม ราจังพร้อม แพงจะบอกว่าตอนนี้เขายังไม่ได้แขนแดงเนี่ย ยังไม่ได้โกรธขั้นสุดเนี่ย เรายังวางแท็บ ที่เป็นแท็บสายฟ้าใส่เขาได้นะคะ เขาจะฉีกแท็บทิ้งเป็นขนมเนี่ย เมื่อแขนเขาแดงเท่านั้นค่ะ แล้วก็ตอนเขาโกรธหรืออะไรอย่างงี้ก็วางกับดักสุ่มได้ตามปกตินะ ร่างเนี้ยอย่าวางแค่แท็บสายฟ้าก็พอ สวย เป็นราจังที่ไม่มีหาง จริงๆมันก็มีหางแต่หางมันสั้นน่ะ จะบอกว่าขาดหรือว่าด้วนก็ไม่รู้ หางน่ารักอะเหมือนหางแพะ โอ๊ย เกือบ ทำอะไรไม่ได้หรอก อ่อนหัดอะบอกเลย จริงๆ เนี่ยล้ม เออท่านี้กวาดค่ะ ตัวทองเขากวาด ถ้าตัวปกติเขาจับอะไรได้เนี่ย เขาจะพุ่งสวนกลับมา อ้าว ชนเฉยๆ นี่ชนเฉยๆเหรอ เออ แต่ว่า คือยาใหญ่แพงหมดไปแล้วนะคะ แล้วแพงก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ ทุกคนน่าจะเห็นว่าแพงไม่ได้กิน แม็กหรือเอนเชียนมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ใช่ค่ะมันหมดยังไงล่ะคะ แล้วก็ไม่ได้เอามาผสมอีกนะ คือแบบลงมาแบบ เซตปกติเลยอะเอ้ยเดี๋ยวแต่เรามีพระคลุม เฮ้ย จากชีพจรแพงก็ว่า อีกไม่นานหรอกแต่ก็ยังจับไม่ได้หรอก <laughs> แต่มันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดที่ว่าใจเสียโอ๊ย นี่ quest นี้มันตายได้กี่ครั้งนะแพงลืมดู นายเป็นไซตามะเหรอ เหลืองแขนแดงเนี่ย แต่นายหัวไม่ล้านอะ ล้มไหมล่ะไอจังหวะตะกี้คือเขากระเด้งกลับมาเนี่ยแขนก็หายแดงนะคะ เหนื่อยราจังเหนื่อยจังหวะนี้ตบฟินกำแพงได้นะคะแต่ว่า คงไม่ทัน ก็จริงๆแล้วมันก็เป็น quest ที่ปั่นดีนะคะสนุกดีเหมือนกัน หนึ่ง สองไปเลย จริงๆแล้วแพงเอาระเบิดมา2ชุดแล้วเนี่ยถ้าแพงทำมันหลับได้ตอนนั้นน่ะแพงน่าจะทำ damage ระเบิดได้แล้วเขาก็จะน่าจะใกล้ตายหรือว่าจับได้ช่วงที่ว่าแบบกระสุนเราแบบไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆนะคะนี่แพงเหลือกระสุนกี่อันเนี่ยเดี๋ยวก่อน งานหยาบแล้วจ้า งานหยาบจับได้หรือยังนะแพงคิดว่ายังไม่ได้หรอกแต่แพงแบบวางสิ้นหวังมากงานหยาบ ยิงแล้ว เฮ้ยแมวทำงานหน่อยดิ ลาจังเราอยู่นี่ ลาจัง โอ้ลิงหรือควายเนี่ย มันเป็นทั้งคู่ใช่ไหม มานี่ มานี่เร็ว โอ้ หนึ่งสองยังจับไม่ได้นะทุกคนทุกคนทุกคนดูกระสุนแพงซี่ทุกคน เราต้องพึ่งกระสุนพิเศษแล้วแหละ แล้วก็ <laughs> กระสุน normal หนึ่ง <laughs> มันเป็นความแบบกระอักกระอ่วนที่สุดในชีวิตของสติกกี้แต่ไม่เป็นไรค่ะปืนเบา ลงมาเลยยอม คือไม่ลุกอะ พักคุมช่วยชีวิตไม่งั้นแล้วแพงจะเสียไปอีกหนึ่งเปลแน่นอนมานี่ลาจังอุ้ย ต่อย มานี่มาต่อยนี่ง้างตูม แม่มันน่าจริงๆเลย มันจะนานก็ตรงนี้แหละค่ะทุกคน ย้ำอีกครั้งนี่ไม่ใช่การ speedrun แต่อย่างใดแต่นี่มันคือการเอาตัวรอดจากสัตว์ป่าที่ดุร้าย นาย <laughs> นายแผลแล้วก็ไม่เปิดนะนาย ลาจังคงแบบโอ๊ย ใครมาตีอะไรเราเนี่ย มานี่มานี่ ตูม เอาอีกทีไหม ตูม เฮ้ยเหลือระเบิดอีกชุดหนึ่ง ขอผสม ไหนดูซิ น่าจะใกล้จับได้แล้วนะคะจากชีพจรแต่เพื่อความชัวร์แพนจะต้องแบบเอาให้มันหมดจริงๆ มันไม่ตายหรอกจริงๆราจังมานี่ โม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  ชนไปเลยจ้ะชนไปเลยเป็นยังไงล่ะ แขนดำโอะตาเหลืองโอ้ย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  ตาเหลืองแบบนี้ขอฟินสักที แมวให้ความร่วมมือหน่อยแมว แมวมานี่ถ้าเองไปวางเด็กปั๊มตรงนั้นนะ ทุบมาทุบมาโอเค ตบ ไปคุยกับกำแพง ขอปักอีกทีนึงแล้วก็ฉันจะจับละ 1 2แพงว่าสมควรแก่เวลาถ้าคราวนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วถ้าคราวนี้ไม่ได้แพงก็จะ โอเคเรียบร้อยถ้าไม่ได้แพงก็แค่จะบอกว่าแพงก็จะปักกระสุนพิเศษแล้วก็ตบมันวนไปนะคะ ก็ชอบกดไลค์ใช่กดซับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
One, two, 1, 2, 3, 4.